จะกลับแล้ว
โอ้ย
นึกว่าจะไม่ได้เจอแล้วอะ
บ๊ายบาย เดี๋ยววันหลังเจอกันใหม่ โอเคไหม
โอเค <laughs> นี่ถ่ายวิดีโอ
สัญญาแล้วนะ
ฮะสัญญาแล้วอะ ชิง Jerachyy channel ค่ะ ทุกคนวันนี้เราจะไปเชียงรายกันค่ะ ไปที่ดอยผา ฮีฮีฮีผาฮีตอนนี้เป็นเวลาจะ5 โมงแล้วนะ ก็จะถึงพรุ่งนี้ประมาณ6 โมงเช้า ที่นั่น เขาบอกว่าที่นั่นนะ13 องศา เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูหน้าตาเด็กๆบนดอยกันนะคะว่าจะน่ารักยังไง ไม่เคยขึ้นไปเลยนะหมายถึงแบบว่าไม่เคยขึ้นไป บนดอยขนาดนั้น อยากรู้แล้วว่า จะมีไฟปะ เฮ้ย ต้องหนาวแน่ๆเลยอะเนี่ยดูดิ เตรียมเสื้อหนาวมาพร้อมเลยนะ สนุกต้องสนุกแน่ๆทุกคน ดูค่ะ บ๊ายบาย ทุกคนคะ ตอนนี้เราขึ้นรถแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา ขึ้นรถตอน 1 ทุ่ม เราจะมีผ้าห่มให้ ถึงแล้วค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีครูจากโรงเรียนมารับเราข้างล่างขึ้นดอยค่ะ ตอนนี้ถามว่าหนาวขนาดไหนคือหนาวขนาดนั้นน่ะ มันหนาวจริงนะ ประมาณ 13 องศา เป็นคนหลอกปากปะ เฮ้ย หนาวกว่าที่คิดอีกอะ หนาวกว่าที่คิดอีกอะ ลืมบอกไป Good morning ค่ะ ถึงประมาณ7 โมงเนาะ เดี๋ยวไปเจอตอน เฮ้ย เดี๋ยวพาไปดูรถที่เขาจะ เอาเราขึ้นไปนะ บนดอย แสงสวยอะ ตอนนี้ก็เอาสัมภาระไปให้เขา บนรถนั้น แล้วก็เขาจะปล่อยให้กินข้าวที่ปั๊มเอสโซ กินข้าว ขอแนะนำสมาชิกหน่อยนะคะ <laughs> อันนี้คือน้าแพร พี่เนย เพิ่งเจอกันตอนก่อน
ขึ้นรถ
รถขึ้นรถ ดีใจ
ชมรมแอบมา
น่ารักอะ ชมแอบมา ชมแอบมาไม่บอกพ่อแม่เลยนะ หนูเนี่ย
ชมรมน้าก็แอบผัวมา
อ๋อ อยากรู้ว่ากี่องศาต้องดูตรงไหนอะดูในโทรศัพท์ไม่ได้ แต่คาดลำดับ แต่คาดว่า 12-13 องศาแน่นอน 100% แล้วถ้าขึ้นไปนะ 8 ไม่ก็ 9 องศา แน่นอน บ๊ายบายกล้องหน่อย ทำไมเงียบจังอะ กำลังขึ้นดอยค่ะ หนาวใช่ไหมหนาว เฮ้ยน่ารักอ่ะ ไอ้เขินเขิน จะไปรีวิวที่พักค่ะ เอาจริงๆมันดูดีนะทุกคนโรงเรียนนี้ ทุกคน มันเหมือนเป็นการนอนในห้องเรียนอะแต่ว่ามันดูดีมากๆเดี๋ยวพาเข้าไปดู
นอนยังไง
นอนเสือ ข้าเจ้าอยากกินแกงหอยถูกปะวะ
ไม่ใช่
ข้าเจ้าหัวใจลูกป้อขา
น้องไม่รู้
ไม่สวัสดีครับเลยนะ
ไม่สวัสดีครับ เด็กเหนือขี้อาย
ข้าเจ้าหัวใจลูกป้อ
น้องไม่น้องมีแกวะ
พูดก่อนพูดก่อน
หิมะเปล่า
พูดก่อน พูดว่า Hi สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เฮ้ย
ส
สวัสดีค่ะ
อ้าวสวยแล้วเอามา 2-3 เม็ด
ยิ้มแฉ่ง
ว่าเด็กมองไหน
ไอ้ยะ วิดีโอวิดีโอวิดีโอ โอเค <laughs> น่ารักที่สุด
หน้าและอาคารหลังนี้ครับพร้อมๆกันได้
อยู่ในช่วงแจกงาน
คือถ้าเดี๋ยวจะมีสีขาว
เพื่อนๆเราได้อยู่แผนกวาดการ์ตูนค่ะ วาดการ์ตูนตรงนี้วาดการ์ตูนตรงนี้ เออเนี่ยพี่เลยโคตรขึ้นกล้องอะบอกเลยเนี่ยโอ้ขึ้นกันหมดเลย
อันนี้คือดูหน้างานนะคะ จะช่วยทันแล้วก็ไม่มีแปรง
ทำไมสภาพนี้ใครขาวกัน แล้วเนี่ยขอถอดแมสกัน
นี่
หน้าเหมือนกันนะ
ถูกไหม
ยิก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 
ใช่
ยิกยิกยิกใส่หัวใส่หัว
แก้วไว้ให้น้าหน่อยลูก คนสวย
อ่ะให้ถือให้ถือ
เอาน้ำเปล่า
ให้ถือเอาปะไม่ถือเหรอทำไม ทำไมไม่เห็นโซนเหมือนตอนที่มันไม่ได้ถ่ายเลยอะ เงียบ นี่ที่เปิดกล้องทีเรียบร้อยเลยนะ เนี่ยเปิดกล้องทีเรียบร้อยเลยนะทุกคนเลยอะ
แล้วพี่จะทาสี
อะไรนะ
พี่จะทาสีนี่จะทาสีครีม สีน้ำเงินนะคะจะไปทากระโปรงสีน้ำเงินให้เด็กถ่าย สีแล้วนะถ่ายตัวเองด้วยนะ สีน้ำเงินสีน้ำเงินเอาสีนี้เลยนะอันนี้ใช้ได้นะสีแดง
ตอนนี้เป็นเวลา กี่โมงนะ เที่ยง 11 นาทีค่ะก็เลยได้เวลากินข้าวกันแล้ว แสง เฮ้ยเดี๋ยวให้ดูจากที่ไกลๆจะเห็นปะ เดี๋ยวเสร็จแล้วให้ดูอีกทีอุ้ยเหยียบเผยเหยียบดอกไม้ ไปดูกับข้าวกัน
น้องเป็นนักศึกษาอยู่ที่ไหนลูก
อ๋ออยู่ศิลปากรค่ะ
อ๋อ
นี่คือข้าวกลางวัน อันนี้เรียกว่าขนมจีนน้ำเงี้ยว อร่อย หลังจากกินข้าวนะคะพวกเราก็มาระบายสีต่อเสร็จแล้วตรงนี้ก็จะเตรียมกองไฟไว้คืนนี้ส่วนนั้นก็จะเป็นของที่เราบริจาคค่ะ ดู เดี๋ยวพาไปดูรูปนะ เพื่อนๆ ตอนนี้เรากำลังไปเล่นน้ำตกกันค่ะ
ไปเลยครับร้านค้าอยู่
อุ้ย เขิน อันนี้คือ อันนี้ อ๋อ แต่ว่าถ้าจะเล่นน้ำตกอะมันต้องขึ้นรถไป เพราะว่ามันต้องไปล่องแพมันไกล
เจ้าเหรอ
เรากำลังจะไปเล่นน้ำกันนะคะ เย้ กำลังไปเล่นน้ำตกค่ะ ค่ะ ค่ะ โอ้ยดูดิ ปิดหมดทุกอย่าง
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ
ใช่ปะ
เออกำลังไปเล่นน้ำคลองค่ะลูก
ค่ะ
ตายแล้วเอาลง
โอ้ยทันไหมเนี่ย เราแค่ Go to น้ำตกจ้า ต้องค่อยๆเดินลง
แล้วอะ ที่อุตส่าห์ทุ่มทุนสร้างแล้วอะเร็ว
น้ำเย็นมาก สวยปะ
พี่สาวเป็นนางเงือกเป็นนางเงือก นางเงือกน้อยตก
ที่เรากินน้ำเย็นกันเนี่ย
นายเงือกจากสุราษฎร์ นั่นคือนายเงือก น้ำแรงมากทุกคน ดูดิ แรงน่ะ เอาจริง
แรงแบบ บัวปิวนะ
เห็นปะ
เอาแล้วนะ
เอาเลย
หนึ่งสอง
1 2 3
โอ้ย อุ้ยนักเลงยอแล้วอ่ะ อาบน้ำกันเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 6:30กำลังจะไปกินข้าว ไปดูกันค่ะว่าตอนเย็นจะมีข้าวอะไรกับข้าวอะไร แล้วตอนกลางคืนก็จะมีการแสดงอุ้ยเดี๋ยวจะพาไปถ่ายรูปกับน้องๆคนนึงนะ น้องๆที่เขาแต่งชุดเขาอะน่ารักมาก ต้องลอง แล้วก็ข้าวเหนียวคนละห่อ บรรยากาศ
ข้าวสวยลูก
อ้าวข้าวสวยเหรอเอาข้าวสวยคนละห่อค่ะอ๋อนึกว่าข้าวเหนียว บ๊ายบาย สวยจัง <laughs> ทุกคนคะเขาบอกว่าเป็นพิธีกรรมที่หายากมาก
อะไรอ่ะ
<laughs> ถ่ายคลิป นี่ขอเข้าไปกันเข้าไป
เดี๋ยวมันไม่ร้อนไง
ฮ่า เฮ้ย <laughs> ขำอะไร ทุกคนคะตอนนี้เราอยู่รอบกองไฟค่ะ เขาบอกว่าเป็นพิธีกรรมที่หายากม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 าก ไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วทุกคนก็จะแต่งตัวชาวเขาแบบนี้ อุ้ยน้องตกใจไหมนะ หนูดีใจที่ได้เจอพวกพี่อ่ะ ดีใจเหมือนกัน เฮ้ยนี่ขึ้นกล้องจะตาย เฮ้ย เขินอ่ะ พี่นาย ดีใจนะที่ได้เจอพวกพี่อ่ะ
ดีใจเหมือนกันครับผม
นี่คือเพิ่งเจอกันแค่1 คืนทุกคนไม่1 คืนแค่เมื่อเช้า ก็อยู่ด้วยกันมาตลอดอ่ะ อยู่ด้วยกันมาตลอดแค่ประมาณ 24 ชั่วโมงเหรอ แต่ก็จะใกล้กลับแล้วอ่ะ ไปดูพิธี
ควรตก
เปล่า เอา หนึ่ง อุ้ย แต่งหน้าน่ารักว่ะแต่งหน้าจัดมากดูดิ สิ เออ
ด้านไหนเหรอคะ
อะไรนะ
ด้านไหนเหรอคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้วาดให้ เดี๋ยวคืนนี้ไปวาดให้แล้วพรุ่งนี้ต้องมานะ โอเคเดี๋ยวพี่จะให้ ตอนนี้นะคะกำลังจะอยู่ในช่วงแจกขนมค่ะที่พวกเราเตรียมมาแจกเด็กๆนี่
น่ารักมาก
เต็มเลยเซี่ยงไฮ้ แล้วน้องเขาก็จะต่อแถวมาแล้วเราก็จะหยิบให้เป็นเหมือนแบบว่าให้น้องเหมือนแบบผูกสายสิญจน์เวลาไหว้ครูอะเก็ตปะ น้อง
เด็กเล็กนะคะ วนไปหาพี่ๆได้เลยนะคะวนไปหาพี่ๆเป็นผู้วงกลมได้
พรุ่งนี้มีของจะให้น้องก็คืออันนี้ มาดูกันว่าน้องเขาจะดีใจไหม เหลืออีกคนหนึ่งที่น้องเขาขอให้วาดให้ ต้องบอกว่าทุกคนเขานอนกันหมดแล้วกดไลค์ค่ะ
เหมือนไหม
มากเหมือนเป๊ะ
เหมือนเป๊ะเวอร์
เอ้ยไม่เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยว
อืมพี่เมย์เหมือน
คนนี้เหมือน
คือแบบกระดาษก๊อปปี้หรือเปล่าอันนี้
มาก
เฮ้ย ขอให้เจอน้องค่ะพวกเนี้ย ถ้าออกไปแล้วแบบ ตอนนี้เป็นเวลา <laughs> ตีห้า ครึ่ง มันหนาว มากที่สุดในโลก มาผิงไฟค่ะ
แต่ช่วงดึกเย็นมากเลย ก่อนจะนอน
ตีห้า
ก่อนจะนอนร้อนมาก
เมื่อคืนโคตรน่ามานอนข้างกองไฟอ่ะ
เนาะ
จริง
เนาะเออทำไมเราไม่มานอนนะ
คงแบบ กำลังเดินไปดูพระอาทิตย์ขึ้นค่ะ นั่น
รู้จะไปไหนริน
อากาศเย็นมากบรรยากาศดีมาก
หมามาแล้ว
เฮ้ยจะพาทุกคนไปดูพระอาทิตย์ขึ้น วิ่ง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 
ชากาแฟ
กาแฟค่ะ
เย่
นี่คือทะเลหมอกที่กำลังจะไม่ขึ้นค่ะ
มันคือทะเลหมอกจริงเหรอ
ใช่มันไม่ขึ้นแล้ว
มันไม่ขึ้นแล้ว
ขึ้นมันขึ้นแล้ว
น้องแบบเหลือนิดนึง
เราหายใจดังไป
นี่คือวิธีการหัวเราะแบบธรรมชาติค่ะ เฮ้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 ฮ่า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 โอ้โหโหโหฮ่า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 เฮ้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  อย่าลืมไปโรงเรียนนะ อ่ะฮะ ห้องน้ำ นี่ น้ำเย็นเจี๊ยบ กับข้าวมื้อนี้ค่ะอันนี้ก็ผักถั่วอะไรสักอย่างอันนี้ก็อะไรสักอย่างไข่เจียวอันนี้ก็อะไรสักอย่างอันนี้ปลาดุกนะอะไรสักอย่างโทษทีทุกคน น้ำพริกมะเขือส้มน้ำพริกมะเขือส้ม <laughs> ไป เราจะกลับกันแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมีไปเที่ยวต่อที่ต่างๆแล้วก็ น้องเมื่อวานที่เราวาดรูปให้คนหนึ่งชื่อปีใหม่ยังไม่มาเอารูปเลยก็เลยฝากเพื่อนอีกคนหนึ่งไปให้น้อง เศร้า อยากให้กับตัวแต่ไม่เป็นไร จะกลับแล้ว
โอ้ย
นึกว่าจะไม่ได้เจอแล้วอ่ะ จะกลับแล้วอ่ะจะร้องไห้
ร้องว่าเจ๋งอ่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยววันหลังเจอกันใหม่ โอเคไหม
โอเค <laughs> นี่ถ่ายวิดีโอ
สัญญาแล้วนะสัญญาแล้วนะ
ฮะสัญญาแล้วอะ ว่าอะไร
สัญญาแล้วนะ
ไม่เราจะจำพี่ได้หรือเปล่า
เมื่อเช้าพี่
เห็นรูปยังเห็นรูปยังเห็นรูปที่พี่ว่าอะไร
อะไรนะคะ
เห็นรูปที่พี่ว่าหรือยังเฮ้ยพี่จะร้องไห้ ให้ปิดกล้อง
อะไรคะ
ปิดเลยปิดเลยนี่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
โคตรดีอะ อยู่ที่สวนดอกไม้ดอยตุงใช่ไหมคะ ดอยตุงค่ะค่าเข้าคนละ90
ดอยตุง
บาท เข้ามาก็จะเจอดอกไม้ เข้ามาก็จะมีของกินแล้วก็จะ มีร้านต่างๆนานาเฮ้ยมีไอติมด้วยอะ
กินนะ
มีไอติมด้วยอะ
เป็นทริปกินดีกว่า
ไม่ค่อยหนาวแล้วนะ โอเค อันนี้เดี๋ยวเขาจะนัด11 โมงตอนนี้ประมาณ10 โมงก็เดี๋ยวจะเดินเล่นๆอีก1 ชั่วโมงไง
เฮ้ยดอกไม้
ขอท่าเต้นหน่อย
เรียบร้อยจังอะ เออนะ
เฮ้ยดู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 
ก็คือนี่ไง
ทุกครั้งที่เราเข้าป่านะคะเวลาเจอต้นไม้ก็สวัสดีค่ะเจ้าป่าเจ้าเขาใช
สวัสดี่ค่ะเจ้าป่าเจ้าเขา
สวัสดีค่ะต้นไม้
มากับคุณแพรค่ะ
คุมแพค่ะ <laughs> แล้วก็บนดอยตุงนะคะจะมีเป็นแบบว่าตลาดนัดเล็กๆดู
เขาบอกเอาไปเวฟ
ตรงนี้น่าเดินมากบอกเลยอันนะคะ
ขอซื้อหน่อยค่ะอันนึง
นี่ เรียกว่าข้าวปุกค่ะมันคือยังไงอะเอาข้าวมาตีตีตี
เขานึ่งให้สุกแล้วก็เอามาคลุกตำอ่ะ แล้วก็เสียงตำกับข้าวเหนียวเสียงมันก็จะออกปุ๊กปุ๊กเขาก็เรียกตามเสียงนั่นแหละครับ
อ๋อ อ๋อ
ข้าวปุ๊ก
ถ้าแบบข้าวปุ๊ก
ข้าวปุก
หนูเอาหวานๆหน่อย หรือ
นี่คือช่วงรีวิวข้าวอะไรนะข้าวปูเหรอ มันก็เหมือนโมจิอะ โมจิใส่น้ำตาล
น่าจะทุกอย่างเลย
ไปที่ต่อไปกันค่ะ
รอคนใจดีมาอยู่
ระหว่างทางนี้อยู่ในช่วงชิมไวน์ค่ะ
เป็นกระเป๋าหรืออะไรเห็น
แต่ว่ากินหมดไปแล้วเมื่อกี้
ว่า
มันจะให้กินมันจะ
<laughs> อุ๊ยอันนี้โคตรคุ้น
อยากกินน้ำแต่ก็ควร
ดูบรรยากาศนะทุกคนมันดีมากๆอ่ะ อ่ะ นี่ก็คือหมอกที่เห็นมัวๆอย่างนั้นนะ
ที่เห็นมัว
นี่
หมอกเขาบอกว่าหมอก
คุ้นกันไหมคุ้นที่นี้กันไหม เฮ้ยมันจะมีมุมยอดฮิตอะที่ทุกคนจะต้องแบบอ๋อเดี๋ยวไปหาดู คุณแพร ขอตีลังกา ขอตีลังกาตีลังกา หมุน360อะ รู้ปะว่าข้ามตรงนั้นอะก็คือพม่าแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือพม่าหมดแล้ว เฮ้ย Amazing อะ ประเทศแบบว่าข้ามประเทศเลยนะเดี๋ยวจะซูมแบบว่าธงให้ดู ไปที่ต่อไปค่ะ
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
บายบายที่ไหนนะ
ผาฮี
ดอยช้างหมูช้างหมู
ดอยช้างมุม
ดอยช้างหมู
อะไรคือช้างโลโลโล
ทุกคนคะตอนนี้เราอยู่ประเทศพม่าแล้วค่ะเราเข้ามาที่ประเทศพม่าจริงๆดูเดี๋ยวจะชี้ให้ดูเอ้ยโหย เอ้ย นั่นนึงนะ หายไปไหนวะ เห็นปะ โอ้ยคงในกล้องไม่เห็นอะหมายถึงว่าอยู่หลังภูเขาอะ เป็นแบบว่าตึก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 เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นย่างกุ้งค่ะทุกคน เชื่อ
หรือยัง
รอบใหม่
ที่ไหน
บ้านผาฮีค่ะ
มีห้องน้ำเหรอ
เอามีสิ
กินไหมกินไหม พี่อะ
อยากกิน อยากกินตั้งแต่ที่ โยนไปก็จะได้กินอาหารกินกาแฟตรงนั้นใช่ป่ะแล้วก็ดูชมวิวที่นี่
อ๋อเออใช่
อ๋อ กี่คน เด็กๆไปไหมอยากไปอ่ะ
นี่ได้ข้าวปูมาอีกแล้วค่ะ
พี่บ่าวอยากไปสะพานไม้ไผ่อ่ะรักจัง
ขอบคุณค่ะ สรุปนะคะมันก็คือข้าวเหนียวที่ทุบๆๆๆเสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปเสร็จก็ทำแบนๆแล้วก็เอาไปปิ้ง กลายเป็นโมจิที่มีไส้น้ำตาล
แต่อันนี้มันบาดผิวฉันจังเลย
น้อยแต่มาก
นะ
ให้ถามว่า
เหมือนละ
กินอะไรอยู่อ๋อกินน้ำมันค่ะ
นั่นคือลูกกระท้อน
ไหน
นั่น
ไม่ใช่
มันคือลูกอะไรอะน้ำเต้า
อ่า
เนี่ย
มุมนี้สวยเกาะ มันเป็นเขานั้นอะระหว่าง
เดินลงมาก็สนุกดีนะ แต่ดูทางขึ้น
โอ้ถ้าเขาสะดุ้งแล้วเขากิ้งตกลงไปแล้ว
ตอนนี้อยู่
สถานีแม่สายหรือเปล่า
ไหนนะ สถานีแม่สายที่กำลังจะขึ้นรถบัสกลับกรุงเทพค่ะ
ขนส่ง เย่ นู่นรอเราอยู่ตรง
ใช่เราอยู่ตรงนู้นตอนนี้เป็นเวลา
16 นาฬิกา
16 ตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงใช่รถออก4
เกือบ
โมงแล้วตอนนี้เป็นเวลา4 โมงเหรอ
รถออก5 โมง 5 โมง
อ๋อรถออก 5 โมงจะไปถึงกรุงเทพพรุ่งนี้ประมาณ6 โมงเช้า
ใช่
ก็สามารถไปเรียนหรือว่าไปทำงานต่อได้เลย
ไปปะ
ดีไหมล่ะ
ไปปะ
ฮะ
ไปเรียนต่อไหมไม่
ไม่
ขอนอน
รู้เรื่อง ปิดกล้องแล้วไปเจอกันบนรถเนาะ สนุกไหมคะทุกคน ถ้าดูกันมาถึงตรงนี้ก็ดีใจมากเลยนะ ขอให้ทุกคนดูมาถึงตรงนี้นะคะ <laughs> ถึงกรุงเทพแล้ว
เย้ ถึง
ลาเธอได้สักที ลา
จนไทยจบลงไปแล้ว
ไม่ เราจะต้องมาเจอกันอีกแน่นอน
ได้น่ะ
เศร้า น่าจะไปสัก5 คืน ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่ดูกันมาถึงตอนนี้
อ๋อแต่ว่าวัน
ก็ขอให้ทุกคนสนุกกับคลิปนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ